พลทหารธนากร นวลจันทร์ ขออนุญาตเยี่ยมญาติครับ กับผมพลทหารธนากร นวลจันทร์ ขออนุญาตเยี่ยมญาติครับ กับผมพลทหารธนากร นวลจันทร์ ขออนุญาตเยี่ยมญาติครับ เพื่อนแควนครับ เพื่อนกับแควนครับ เป็นไงบ้าง
ไม่
ใกล้มาเยี่ยม เพื่อน เพื่อนนะ
ก่อนจุบก่อนดีนะ
ปากกูว่างใกล้จะ
แล้ว
ขออ้อมไม่ดี อ้อมช่วยเลย อ้อมช่วยเลย ใต้หัวเจ็บกองไปเลย อ้อมช่วยเลย อ้อมเร็ว ตอนมึงอ้อมไม่ดี กูซื้อมาให้กูหยดแล้วละ เหรอ เลยเดี๋ยวอ้อมมันเร็ว แล้วไม่งั้นกดเดี๋ยวกูเล่นนอนไปนั่น มือ
มือกอดกัน
มือโอบกัน ไม่ใช่ อายาย อันก้มขึ้นเนี่ย ประคอง เออ จะได้มั้ง